FC ระทึก นางเอกลั่น อยู่ในระยะวัดใจแฟน 3 เดือน จะรักหรือจะเลิก คลุมเครือกันมาพักใหญ่แล้วสำหรับความรักของเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา และพระเอกหนุ่มเคนภูภูมิ หลังโดนจับผิดว่าได้กลิ่นไม่ปกติ ไร้รูปคู่กันเป็นเวลานาน ก่อนหน้านี้เอสเธอร์ยืนยันว่าความสัมพันธ์ยังดี ล่าสุดนั้นฝ่ายชายบินไปเรียนต่อต่างประเทศอีกรอบนาน 3 เดือน ทำให้ถูกจับตาความสัมพันธ์อีกรอบ เอสเธอร์เผยว่า งงกับสถานะตอนนี้กับเคน เพราะต่างฝ่ายต่างก็ปล่อยชิล ให้โอกาสทบทวนตัวเอง 3 เดือน หลังฝ่ายชายไปเรียนต่อต่างประเทศก็รู้สึกชินชา ตอนนี้ยังไม่เลิก สิ้นปีนี้มีคำตอบ หากต้องเลิกจริงก็พร้อมจะเป็นเพื่อนต่อ แต่ฝ่ายชายต้องไปถามเอาเอง แอบเสียดายเวลาที่คบกันแต่เขาก็เหมือนเป็นคนหนึ่งในครอบครัวไปแล้ว